ครับสวัสดีครับ ก็มาพบกับ ผมนะครับเช่นเคยนะครับ ช่องมนตราพระสมเด็จนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม ผมก็นะครับ ได้นำนะครับพระสมเด็จนะครับพิมพ์นะครับพิมพ์เจดีย์นะครับผม ซึ่งวันก่อนผมก็ได้นำอ่าพิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์นั้นนะครับผม ก็มาให้กับอ่า ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะได้นำพิมพ์เจดีย์อีกแบบหนึ่งนะครับ มาให้ชมนะครับว่าจะแตกต่างหรือว่าใกล้เคียงกันยังไงนะครับผม ก็ให้พิจารณานะครับผม ก็เป็นพุทธศิลป์นะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับผม ครับมาดูองค์แรกกันนะครับ องค์แรกนะครับ นะครับ ก็ นะครับพุทธศิลป์นะครับ สวยงามนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เหมือนกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังโอ้โห รอยแบบรอยปูไต่นะครับรอยปาด นะครับชัดเจนมากนะครับผม แล้วก็ขอบข้างนะครับผม ขอบข้างก็จะเป็นขอบแบบสมเด็จวัดระฆังนะครับ การตัดนะครับตัดขอบ ตัดจากหน้ามาหลังนะครับผม ตัดจากด้านหน้ามาข้างหลังนะครับ มวลสารจะหลุดไปทางด้านหลังนะครับ อันนี้พิมพ์แรกนะครับผม เอ่อก็เป็นพิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าคนละ คนละเนื้อหานะครับก็คือว่าทำกันคนละครกนะครับ หรืออาจจะครกเดียวกันแต่ว่าอยู่กันคนละที่นะครับผม นะครับ ก็มีสังกติชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับก็คือจะเขาเรียกว่าอะไร จะมีไม่มีชายจีวรนะครับก็คือว่าชายจีวรที่ว่าพาด พาดจากวงแขนนะครับลงมาที่ หัวเข่านะครับผม อืมแสงค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ผ่านการใช้นะครับดูขอบข้างนะครับนี่ครับเห็นไหมครับมวลสาร เต็มไปหมดเลยนะครับผม เห็นไหมครับรอยปาดปาดจากด้านหน้าข้างหลังนะครับ นี่เห็นไหมครับผม รอยปูไตนะครับ ซึ่งต้องมีนะครับ ก็ นะครับ การปาดเป็นมวลสารนะครับ จะเยอะนะครับ ก็เช่นเช่นเคยนะครับ ก็จะมีการลงรักนะครับแต่ว่ารักจะหลุดล่อนนะครับ ดูพุทธศิลป์นะครับพุทธศิลป์นะครับดูพระเกศดู พระพักตร์นะครับผม สิ่งทุกอย่างนะครับเป็นศิลปะนะครับเป็นเชิงช่างศิลปะนะครับ ก็ ถ้าดูอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยมีมิตินะครับ อันนี้อีกพิมพ์อีกองค์หนึ่งนะครับผม ผมต้องหันข้างหรือเปล่านะครับผม พิมพ์เดียวกันนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเส้นนะครับบังคับพิมพ์นะครับ มาตรงนี้ ก็ลงมานะครับ น่าจะมาสุดตรงนี้หรือเปล่า ต้องขอไปดูอีกรอบนึงอ๋ออยู่ประมาณนี้นะครับเส้นบังคับพิมพ์ ครับ เช่นกันครับด้านหลัง แต่องค์นี้นะครับผมองค์นี้จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร เหล็กไหลนะครับเหล็กไหลไพดำนะครับผม เยอะมากนะครับ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวลองลองส่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ลองดูนะครับว่าเนื้อหา อ๋อ โอเค นี่ครับ โอเคครับ ตรงนี้เหล็กไหลไพดำจะเยอะมากเลยนะครับผม อันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้ โอ้โห หลังนะครับ เป็นหลังกลับมากนะครับผม พิมพ์เดียวกันนะครับผม พิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะครับพิมพ์ เจ ดี พิมพ์นี้นะครับ ครับ ดูนะครับ ใบหู นะครับพระเกศนะครับ อย่างมีศิลปะนะครับอ่อนช้อยนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับผม ดูขอบข้างนะครับ ขอบข้าง จะมีการใช้แบบใช้ตอกตัดนะครับหรือว่าของมีคมนะครับผม ในการตัด นะครับ เห็นไหมครับเนื้อแบบ มวลสารนะครับเยอะมากนะครับผม เห็นแล้วแบบ อยากหยิบกล้องขึ้นมาส่องนะครับ นะครับ มวลสารจะไหลไปข้างหลังนะครับ รอยตัดนี่ครับ เห็นรอยตัดชัดเจนนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเห็นเป็น กาบหมากลางๆนะครับผม นะครับ แล้วตรงนี้ก็ เนื้อเกินนะครับเนื้อเกินก็คือว่าบางทีนะครับเศษ เวลากดผ้าไปแล้วก็เศษผ้าที่ว่าอยู่บนบนพื้นนะครับ บนพื้นแล้วก็ ติดลงไปด้วยนะครับ องค์นี้ก็พุทธศิลป์งดงามอีกเหมือนเหมือนกันนะครับผมจะมีสังกตินะครับ ผ้ามาตรงกลางนะครับผมเป็นร่องสังกติแล้วก็พาดเฉียงเข้าไปนะครับข้างในอีกนะครับผม ดูพระบาทนะครับก็เป็นอ่า ดูด้านข้างนะครับจะลองส่องให้ ดูนะครับผม กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับผม นะครับเม็ดมวลสารนะครับ รอยรูพุนปลายเข็มนะครับมีแน่นอน นะครับมี นะครับผมขอพลิกด้านหน้า เห็นไหมด้านข้างครับเห็นไหมครับรอยลักดำๆนะครับผมที่อยู่ในรู นะครับ เห็นไหมครับ มีคราบฝ้าคราบอะไรเห็นไหมครับ สิ่งทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ อันนี้ละเอียดมากนะครับผม ให้ชมกันแบบ ละเอียดละเอียดนะครับ นะครับ อันนี้ อ่าเก่าเก็บนะครับ เก่าแบบไม่ได้ใช้นะครับผม ถ้าแบบ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นอ่า พระใหม่นะครับ พระที่เขาทำขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นเนื้อเขาจะไม่มีแบบนี้นะครับผม ไม่มีแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นรูพุนหรือยุบแยกย่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ การหดตัวนะครับ เห็นไหมครับ ในซอกแขนข้างในเห็นไหมครับผม หดตัวแบบอันนั้นมากเลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เราดูจากอ่า พระที่แบบเขาเรียกอะไร พระสองพันห้าร้อยนะครับ ขึ้นมานะครับ เขาจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผิวเขาจะตึงนะครับ เห็นไหมอันนี้ครับ เรามองภายนอกนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ศิลปะพุทธศิลป์นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ การสร้างพระสมเด็จนะครับ ต้องมีพุทธศิลป์แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูองค์ต่อไปนะครับผม องค์ต่อไปเนื้อแบบตุ๊บตับนะครับ หรือเปล่า <laughs> ถ้าตามความรู้สึกของผมก็เป็นเนื้อตุ๊บตับนะครับ ตามความเข้าใจนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับผม ทั้งหมดเป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับ องค์นี้ นะครับ จะหนาหน่อยนะครับผม โอ้มวลสารด้านหลังนะครับ ชมเอานะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่คนละครกนะครับผม แต่ของแบบบางทีของเลียนแบบหรือว่าของอะไรเนี่ยครับ เขาจะทำแบบ เดียวกันสีเดียวกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับผม เห็นไหมครับ ดูแค่ขอบขอบข้างนะครับ รอยตัด แค่ขอบนะครับ ดูแล้วแบบโอ้โห ภาพไม่ชัดนะครับ นี่ด้านหลังครับผมด้านหลัง ถ้าหล่นมาก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ถ้าหล่นหักแตกนะครับผม นะครับจะลองนะครับ ลองส่องดู เห็นไหมครับ ตรงนี้ อือหือ นะครับ ดูด้านข้างนะครับผม ดูด้านข้างสวยงามมากเลยนะครับผม การหดตัวนะครับ การปาด นะครับ เม็ดมวลสารนะครับผมเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ การยุบแยกนะครับผม การเซตตัวนะครับผม มาดูด้านหลังนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกัน อันนี้ผิวยังไม่เปิดนะครับ เป็นพระที่ว่ายังไม่ผ่านการใช้นะครับผม เห็นไหมครับ รอยผู้ไต ครับผมรอยหนอนด้นรอยผู้ไตนะครับผม รูพุนปลายเข็มเห็นไหมครับผมมีหมดนะครับ เห็นไหมดำๆก็เป็นลักนะครับ ลักที่หลุดร่อนไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็มีแบบ ยังอยู่ในโพรงอยู่ในอะไรนะครับผม ทำเป็นมวลสาร องค์นี้แบบ ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับแต่ว่าเนื้อจัดมากนะครับ เป็นแบบโซนตุ๊บตับเลยนะครับผม นะครับ นี่สองเนื้อกันเห็นนะครับผม มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับผมแล้วก็เม็ดเทานะครับผม ก็ต้องมีนะครับ เม็ดแดงก็เศษพระซุ้มกอนะครับ เศษพระซุ้มกอนะครับแต่ว่า อาจจะ เห็นเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม อืม ขนาดไม่ผ่านการใช้นะครับ แล้วก็เม็ดเทาเม็ดเทาก็มีเหมือนกันนะครับเม็ดเทาๆนะครับแต่ว่ากล้องอ่าที่เราส่องนี่ก็คือมัน สิบเอ็กซ์ นะครับไม่ได้ส่องรายละเอียดอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถ้าส่องด้วยตาเปล่าก็จะเห็นนะครับ อันนี้เราส่องผ่านกล้องนะครับผม ก็โอเคนะครับ ให้ดูพอเป็นคร่าวๆนะครับผม แต่องค์นี้ผมผมชอบหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อจัดมากนะครับ มวลสารนะครับเป็นเนื้อแบบตุ๊บตับนะครับผม ด้านหลัง ทั้งหมดนะครับยังไม่ผ่านการใช้นะครับบูชานะครับผม ครับแป้งครับแคลไซต์นะครับผม ไม่ใช่แป้งแบบฝุ่นๆนะครับเป็นแป้งที่แบบอ่า ที่แบบอันนั้นแล้วนะครับผม ที่เป็นคราบที่เกิดขึ้นมานะครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมากับพระนะครับหรือบางทีอาจเป็นแป้งโรยพิมพ์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะไม่เป็นผงผงฝุ่นขาวๆนะครับจะจะติดเป็นเป็นฝ้านะครับเป็นฝ้าแบบโอ้โห ฝ้าแบบ ล้างไม่ออกนะครับผม โอเคครับวันนี้นะครับ ผมก็นะครับ ได้นำนะครับสมเด็จนะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับ มาร่วมศึกษานะครับ ก็กับพี่ๆนะครับทุกท่านทุกท่านนะครับผม พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์หนึ่งนะครับของพิมพ์เจดีย์นะครับผมอาจจะมี สามสี่ แบบหรือห้าแบบนะครับหรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่พบนะครับ ที่ผมมีก็ประมาณ สี่ห้า พิมพ์นะครับห้าแบบแบบนะครับผม ก็แบบนี้ก็เป็นแบบที่ เอกลักษณ์และเขาพุทธศิลป์ที่แบบสวยงามนะครับเป็นมาตรฐานนะครับ ครับผม โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครที่เจอแบบนี้เก็บได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าส่องดีๆนะครับจะมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดอะไรมีครบหมดทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเนื้ออย่างนี้นะครับก็คือว่าเม็ดแดงจะน้อยนะครับ มีอยู่นะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับแล้วก็บางทีก็ไปเจออ่าเม็ดที่เป็นใหญ่แต่ใหญ่ก็ใหญ่ไม่แบบใหญ่เป็นก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับไม่มีนะครับ ก็อาจจะเป็นยุคปลายนะครับ พิมพ์นิยมนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ เจดี นะครับทรงเจดีนะครับ ไม่มีอ่า ชายจีวรนะครับตรงนี้พาดมานะครับผมเป็นทรงเจดีใช่ไหมครับเหมือนเจดีนะครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกด ติดตามอ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะนำพระอ่าสวยๆดีๆมาให้ชมอีกนะครับผม ก็แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาพิจารณานะครับผมร่วมร่วมกันศึกษานะครับผม พระสมเด็จนะครับ ก็ของอย่างนี้นะครับผม ที่อ่า อยู่ที่บุญบารมีนะครับ ใครนะครับผม ผมก็ไม่อาจจะบอกได้ว่าผมมีบุญบารมีหรือไม่นะครับผม อ่า เราไม่อาจจะบอกว่าเรามีบุญมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ครับผม โอเคนะครับ